ชมชัดๆ โฉมหน้าไฮโซหนุ่มพันล้าน ผู้กุมหัวใจนางเอกสาวสุดฮ็อตคนนี้ คบหาดูใจกันมาสักพักแล้วค่ะ สำหรับนักแสดงสาวคนสวยอย่าง แยม มทิรา กับแฟนหนุ่มนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ไฮโซโบ๊ท ณดล โดยล่าสุดนี้ทั้งคู่ได้รวมตัวแก๊งเพื่อนสนิทเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศสหรัฐอเมริกา พร้อมทั้งเข้าชมคอนเสิร์ต โคเชล่า เฟสติวัลที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา ล่าสุดในอินสตาแกรมของแยม เจ้าตัวได้โพสต์ภาพวิวต่างๆของนิวยอร์ก โดยภาพนี้ระบุแคปชั่นว่า It is America เมื่อดูภาพก็ไม่ได้เอะใจอะไร แต่เมื่อเลื่อนไปถึงภาพคู่ก็ต้องหยุดดูนานนิดนึงค่ะ เมื่อแยมนั้นได้แชะภาพคู่กับแฟนหนุ่มไฮโซ โชว์ให้เห็นหน้ากันชัดๆไปเลยค่ะ บอกเลยว่าชีวิตในช่วงนี้แฮปปี้สุดๆเลยค่ะ สำหรับโบ๊ท ณดล ชัยปาณี เป็นลูกชายของวิศรุต ชัยปาณี ผู้บริหารบริษัท หลังผู้เป็นพ่อหยิบยื่นโอกาสให้พัฒนาโครงการเดอะฮิล เรสซิเดนซ์ เขาใหญ่ในนามบริษัท ดิสคัฟเวอรี่ พาร์ค มูลค่า หนึ่งพัน ล้านบาท บนพื้นที่ สองร้อย ไร่